โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการสร้างฟอร์มลูกหรือ เอ็ม ดี ไอ Child Form นั่นเองนะครับ หลังจากที่เมื่อเลคเชอร์ที่ผ่านมาเราได้จัดการในส่วนของ Main Form นะ ซึ่งก็คือ เอ็ม ดี ไอ Parent Form นั่นเอง ในส่วนของฟอร์มลูกนั้นจะประกอบด้วยฟอร์มอะไรบ้างนะครับ มาดูมีฟอร์ม about นะครับตรงนี้ ซึ่งแสดงข้อมูลเกี่ยวกับโปรแกรมนะครับ เราจะเปิดฟอร์ม about จาก เมนู about application ตรงนี้เนาะ ฟอร์มลูกตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ user management นะสำหรับจัดการข้อมูลผู้ใช้งาน ฟอร์มลูกต่อไปก็จะเป็น product management สำหรับจัดการข้อมูลสินค้านะ ต่อไปก็จะเป็นฟอร์ม point of sale นะครับสำหรับขายสินค้า และตัวฟอร์มสุดท้ายก็จะเป็นฟอร์มล็อกอินซึ่งเรายังไม่มีเนาะ ฟอร์มล็อกอินเราก็จะทำควบคู่ไปกับระบบ logout ตรงนี้นะครับ ในส่วนของปุ่ม exit ตรงนี้เราทำไปแล้วเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปก็ให้เราเปิดโปรเจกต์เดิมของเราขึ้นมานะครับ จากเลคเชอร์ที่ผ่านมา เราเสร็จสิ้นในส่วนของ เอ็ม ดี ไอ Parent Form หรือฟอร์มแม่ไปแล้วนะครับ ก็ให้ add นะฟอร์มเข้ามานะครับ ฟอร์มแรกจะเป็น about form นะครับ about form เมื่อได้แล้วก็กด add ได้เลยครับ ในขั้นตอนนี้เรายังไม่ปรับแต่งคุณสมบัติของฟอร์มนะครับ เราแค่เพิ่มฟอร์มลูกมาให้ครบก่อนเนาะ ฟอร์ม about เสร็จไปก็เป็นฟอร์ม user management นะครับ เพิ่มเข้ามาใหม่ กด add นะครับ ฟอร์มต่อไปก็จะเป็นฟอร์ม product management นะครับ add เข้ามาเลย กด add นะครับ ต่อไปก็จะเป็นฟอร์ม point of sale นะครับ คลิกขวา add เหมือนเดิม ฟอร์ม ตั้งชื่อ point of sale form นะครับ กด add นะครับ ในส่วนของฟอร์ม login เราจะยังไม่ add ตอนนี้เนาะ เพราะว่าต้องรอให้เสร็จระบบ point of sale ก่อนนะครับ ค่อย login เข้ามาเนาะ ตอนนี้ก็ได้ฟอร์มลูกพร้อมที่จะสั่งให้เปิดมาใช้งานแล้วนะครับผม ก็โอเคต่อไปเราจะมาสั่งให้เปิดฟอร์มเหล่านี้จากตัวฟอร์มแม่นะครับ ก็คือ main form นั่นเอง อ่าผมจะดับเบิลคลิก พวก sub menu item ต่างๆ เหล่านี้ไว้เนาะ ก็เริ่มจาก menu item ชื่อ user management นะครับดับเบิลคลิกไปนะครับ ดับเบิลคลิกรอไว้เลยเนาะ ตรง product management ก็เหมือนกันนะครับ Point of Sale System Log out ก็ดับเบิลคลิกรอไว้เลยนะครับ ในส่วนของ Exit เราดำเนินการเรียบร้อยแล้วเนาะ ตรงนี้เสร็จไปแล้ว เพราะว่าเป็นโค้ดสั้นๆแค่นั้นเองแค่ออกจากโปรแกรมนะครับ ต่อไปก็ about อ่าโอเคนะครับ ทีนี้ก็จะมาเริ่มจากตัว user management ตัวนี้ การคลิกที่เมนูก็จะเป็นการเรียกใช้งาน tool strip นั่นเองนะนะก็จะสั่งให้มาคลิกปุ่มเหล่านี้นะ ก็เริ่มจาก user management tool strip item นะครับ สั่งให้ไปคลิกปุ่ม user management tool strip button dot perform click นะครับแบบนี้เนาะ ในส่วนของ product management เมนูนะ ก็จะสั่งให้เรียกใช้ product management tool strip button นะครับ ในส่วนของ point of sale ก็เรียกใช้งาน point of sale tool strip button นะครับ ในส่วนของ logout เราก็จะคอมเมนต์ไว้ก่อนว่า to do เดี๋ยวค่อยกลับมาทำเนาะ ในส่วนของ about ตรงนี้ก็ให้จัดการเรียกใช้งานเปิดฟอร์ม about เนาะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีตัวคำสั่งที่ใช้สำหรับสั่งให้เปิดฟอร์มลูกนะครับ ก็จะเขียนไว้ตรงด้านบนเนาะ ด้านบนฟอร์มโหลดนะครับ เขียนไว้ด้านบนฟอร์มโหลดตรงนี้ อ่า เป็น อ่า เป็นเหมือน method ที่ใช้สั่งให้เปิดฟอร์มลูกนะครับ ก็ใช้ private modifier นะครับ void ตั้งชื่อ method ของเราก็ open child form จากนั้นก็จะต้องการพารามิเตอร์หนึ่งตัวคือเป็น form นะครับ ตั้งชื่อว่า f ปุ่ม tool strip ทุกตัวจะมาเรียกใช้งานตัว open child form ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะสั่งให้เปิดฟอร์มลูกนะ วิธีการของเราก็คือต้องกำหนดฟอร์มแม่ให้กับเขาก่อนนะ วิธีการก็คือ f mdi parent เท่ากับฟอร์มนี้ ฟอร์มนี้คืออะไร ฟอร์มนี้คือฟอร์ม main form นั่นเอง this นะครับ ต่อไปเราจะกำหนดให้เขา start position ก็คือว่าให้เปิดขึ้นมาในตำแหน่งไหนเนาะ ก็ใช้ f start position เท่ากับ form start position dot ตรงนี้เป็น manual นะ ต่อไปจะเรียกใช้งาน property left กับ top ก็คือว่าให้เขาอยู่ห่างจากฟอร์มแม่เท่าไหร่เนาะ ก็จะมีหน่วยเป็นพิกเซลนะครับ ด้านบนกับด้านซ้าย เริ่มจากด้านซ้ายก่อนแล้วกัน f left เท่ากับผมจะกำหนดว่า สาม พิกเซลแล้วกันนะ ให้อยู่ห่างจากด้านซ้ายของฟอร์มแม่ สาม พิกเซล ต่อไป f top เท่ากับ สาม เหมือนกันนะ ด้านบนนะครับตัวนี้ ต่อไปก็สั่งให้เปิดฟอร์มลูกก็คือ show นั่นเองนะครับ f show เราจะมาเริ่มการเรียกใช้งาน open child form method ตัวนี้จากตัว about ตัวนี้นะ about application toolstrip menu item ดับเบิลคลิกนะครับตรงนี้ อันดับแรกก็สร้าง instance ของ form about ขึ้นมาก่อนนะ about form ตั้งชื่อว่า f เท่ากับ new about form แบบนี้ จากนั้นก็สั่งใช้งาน method open child form นะส่ง f เข้าไปแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะกำหนด property ให้กับ form about ได้ผ่าน method ตรงนี้ได้นะ ตรงคำสั่งตรงนี้ได้ ก็คือ f อาจจะสั่งให้ซ่อน control box นะก็ได้ สั่งให้ซ่อนตัว minimize box ก็ได้แบบนี้อ่ะผมทำให้ดูนะ f minimize เท่ากับ false คือซ่อน minimize box f maximize box เท่ากับ false ก็ซ่อนตัวขยายฟอร์มเต็มจอเนาะเราไม่ให้ใช้งานแบบนี้อ่ากำหนด property เพิ่มเติมได้เองนะครับผมอันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ เราก็จะเขียนคำสั่งแบบนี้ให้กับตัว toolstrip อันอื่นนะเนี่ยตัวนี้ user management ตัวนี้เราก็ดับเบิลคลิกไปเลยนะครับ สั่งให้เปิดฟอร์ม user management เนาะ user management form f เท่ากับ new user management form จากนั้นก็เรียกใช้งาน method open child form ส่ง f เข้าไปนะครับอ่านี่เสร็จแล้วในส่วน user management ต่อไป product management ดับเบิลคลิกมาเลยนะครับทำเหมือนกันเลย product management f เท่ากับ new product management form กดแท็บได้เลยนะถ้ามันถ้ามันมีการ auto นะครับ ก็เรียกใช้งาน method เหมือนเดิม open child form ส่ง form product management เข้ามา ซึ่งนั่นก็คือ f นะครับ ต่อไป point of sale ตัวนี้ ขอสร้างฟอร์ม point of sale ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ฟอร์มลูก point of sale form f เท่ากับ new point of sale form กดแท็บได้เลย ต่อไปก็เรียกใช้งาน open child form ส่ง f เข้าไปเนาะ มีอะไรอีกนะครับดู ในส่วนของ logout ตรงนี้ก็ดับเบิลคลิกรอไว้เลยเนาะ แล้วก็เราก็คอมเมนต์ไว้ก่อน ส่วน logout ยังไม่มี to do ในส่วนของ exit เราทำไปแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะ ต่อไปก็จะมาทดสอบดูว่า method ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะ open child form เนี่ย work ไหมตรงนี้มี error นะ ดูว่าเกิดจากอะไรอ๋อรู้สึกว่าเราลืมอะไรครับ C sharp นี่ต้องจบคำสั่งด้วย semicolon เนาะ ถ้าลืมก็จะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เอาใหม่ อันนี้ผมก็กำหนดให้เขาเต็มจอมาตั้งแต่แรกเนาะก็จะเปิดมาก็เต็มแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะย่อนิดนึงเนาะ ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ จะเริ่มจาก about form ก่อนนะครับตรงนี้อ่าตอนนี้ about form ก็เปิดขึ้นมาแล้วเนาะอ่าเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ ต่อไป user บ้างละตัวนี้ user management ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับเนี่ยสังเกตนะตรงข้อความ text ของฟอร์มเนี่ย user management form เนี่ยเขาเปิดมาแล้ว ต่อไป product ก็เปิดมาได้นะ สังเกตนะครับ ต่อไป point of sale ก็ได้แล้วเช่นกัน ในส่วนของ logout ยังไม่มี exit มีแล้วคือกดไปก็ออกจากโปรแกรมเนาะ อันนี้ไม่ต้องทดสอบอ่าต่อไปมาทดสอบ tool บ้างนะ tool strip หรือ toolbar กด user management ปุ๊บ ก็เป็นการสั่งให้เปิด user management form กด product management ก็จะเป็นการสั่งให้เปิด product management form กด point of sale ก็จะเป็นการสั่งให้เปิดฟอร์มขายสินค้าเนาะ ในส่วนของ logout ยังไม่มี กดไปก็ไม่มีอะไรเนาะ exit ก็ปิดโปรแกรม โอเคครับ ในส่วนของการสร้าง M D I Child Form หรือฟอร์มลูก และก็การสั่งให้เปิดจากฟอร์มแม่ หรือ M D I Parent Form ก็จะประมาณนี้นะครับเราสามารถที่จะเปิดซ้อนกันได้เห็นไหมครับเนี่ยผมทำให้ดูเนาะ about โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันเลคเชอร์หน้าครับผม ขอบคุณมากครับ